อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 เวรูนี่ชี้ชัดหลังแมนยูพิชิตเอเวอร์ตัน อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษฟันธงแบบไม่ลังเลว่าแมนยูจะคว้าอันดับท็อปโฟร์ในซีซั่นนี้ได้หรือไม่ หลังผีแดงเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันได้ 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แมนยูกลับมาคว้า 3 แต้มได้สำเร็จ หลังเสียท่าพ่ายกับฟูแล่มตามด้วยแมนซิตี้ใน 2 เกมที่ผ่านมา ซึ่งทำให้ทีมของเทนฮากต้องทำงานกันอย่างหนักในการพยายามคว้าโควต้าลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้า หลังจบเกมเอาชนะเอเวอร์ตัน 2-0 รูนี่ที่อยู่ในสนามได้เห็นอดีต 2 สโมสรของเขาฟาดแข้งกัน ก็ถูกสื่อยิงคำถามว่าปีศาจแดงจะคว้าท็อปโฟร์ได้หรือไม่ ไม่ ผมคิดว่าเราได้เห็นกันมาตลอดทั้งซีซั่น ผมไม่คิดว่าแมนยูจะได้อันดับท็อปโฟร์เพราะพวกเขาต้องชนะให้ได้เกือบทุกเกมที่เหลืออยู่ เพราะเขาเป็นทีมที่ไม่มีความคงเส้นคงวา และผมไม่เห็นเลยว่าพวกเขาจะชนะทุกเกมได้ ผมคิดว่ามันยาก วันนี้ผมคิดว่าพวกเขาโดนส่องยิงมากกว่า 20 ครั้ง แต่โอกาสของเอเวอร์ตันไม่จะแจ้ง มันเป็นตัวเลขที่มากเกินไป มันง่ายเกินไปที่ทีมต่างๆมีโอกาสยิงประตูพวกเขาอย่างมากมายแบบนั้น สำหรับผมพวกเขาเปิดพื้นที่ในแผงแบ็กโฟร์ให้ถูกโจมตีอย่างมาก และบรรดากองหน้าทิ้งพื้นที่จากกองกลางมากไป โดยเฉพาะเคซิมิโร่ที่ต้องมีงานทำให้หนักในแดนกลางของสนาม ในเกมกับทีมที่เหนือกว่าพวกเขาจะสร้างปัญหาให้กับตัวเอง แต่เกมนี้พวกเขาสมควรชนะ หลังเกมพิชิตเอเวอร์ตันแมนยูยังรักษาผลงานอันเลวร้ายต่อเนื่อง โดยการโดนทีมคู่แข่งหาโอกาสส่องได้มากกว่าอีกตามเคย เนื่องจากเอเวอร์ตันได้ยิงถึง 23 ครั้งเข้ากรอบ 6 ครั้ง ขณะที่ผีแดงได้ 2 ลูกโทษจากบรูโน่ เฟร์นันด์และมาคารัชฟอร์ด โอกาสยิง 15 ครั้งแต่เข้ากรอบ 8 ครั้ง รูนี่ให้ลูกยิงกานาโชดีกว่าของตัวเองยิ่งใหญ่กว่า เวโรนี่ตำนานกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกย่องลูกตีลังกายิงของอเลฮันโดกานาโชดีกว่าที่ตัวเองทำได้ แต่ความยิ่งใหญ่ยังเป็นรอง แนวรุกทีมชาติอาร์เจนตินาตีลังกายิงสุดสวยในเกมบุกชนะเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คเมื่อเดือนพฤศจิกายน และถูกยกไปเปรียบเทียบว่ามีความคล้ายกับประตูเวโรนี่ที่ยิงใส่แมนซิตี้เมื่อ 13 ปีที่แล้ว อดีตกองหน้าคนดังยกให้ประตูของกานาโชมีความสวยงามเหนือกว่า แต่ถ้ามองถึงความสำคัญและความยิ่งใหญ่ ประตูของตัวเองนั้นมีมากกว่า ผมพูดเสมอว่าการทำประตูด้วยหน้าแข้งนั้นยากกว่าเท้า เทคนิคมันยากที่จะทำแบบนั้นได้ ประตูของกานาโชนั้นดีกว่า ประตูก็คือประตู ผมคิดว่าริโอพูดถูก เป็นเทคนิคที่ทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ประตูของเขานั้นดีกว่า เป็นเทคนิคที่ดีกว่าแน่นอน แต่ผมคิดว่าประตูของผมเป็นประตูที่มีความยิ่งใหญ่มากกว่า เวย์น รูนีย์ตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวยกย่องคอบบี้ไมนูดาวรุ่งของสโมสรขึ้นไปเปรียบเทียบกับบาสเตียนชวาสไตเกอร์อดีตมิดฟิลด์คนดัง เจ้าหนูวัย 18 ก้าวมาเป็นกำลังหลักให้กับปีศาจแดงในฤดูกาลนี้พร้อมทำผลงานได้น่าประทับใจซึ่งรูนี่ก็กล่าวยกย่องไวนูว่ามีความคล้ายชวาสไตเกอร์ เมื่อถูกถามความคิดเห็นเกี่ยวกับดาวรุ่งรายนี้รูนี่กล่าวว่า ผมคิดว่าเขาน่าทึ่งมากสำหรับเด็กอายุเท่านี้มันเป็นการแสดงของระดับผู้ใหญ่แล้ว เมื่อคุณเห็นดาวรุ่งก้าวขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ปกติแล้วพวกเขาจะก้าวขึ้นมาได้แบบไม่เพียบพร้อมเท่าไหร่นัก เขาทำให้ผมนึกถึงบาสเตียนชวาสไตเกอร์วัยหนุ่มในเรื่องของวิธีการเล่นดูเหมือนเขาจะตัดสินใจถูกต้องอยู่เสมอดังนั้นผมคิดว่าเขาจะมีอนาคตที่สดใส